โอเค สวัสดีทุกคน อืม เราจะมารวมคลิปที่ ทำไมนะ เราจะมารวมคลิปที่เราไป ไต่ดาว สี่ V สี่ มา เพื่อจะไปขึ้น แรงแดง มาดูคลิปแรก เอาแบบเร็วๆเลยนะ เร็วๆเร็วๆเลย หนึ่งคนถึงคน เก็บหนึ่ง
First blood.
เก็บหนึ่งไปอีกหนึ่งนะ เก็บหนึ่งนะ โอเคซ้ำติด อุ้ยเจอคนเดียว โดนหัวเน้นๆอ่ะโดนหัวเน้น
Double kill.
ๆไปไป ปึ๊บ มาเจอผู้หญิงเราก็เดินไป อ่ะเจอคนนี้ยิงคนนี้ไปก่อนนะ เอาคนที่ออกมา เอาตุ๊บ โดนไปหนึ่ง กระโหลก ไหน อยู่ตรงไหนหรอ อุ้ยลมพอดีเลยอะ ไหน เออโดนหัวไปหนึ่งโดนหัวไปหนึ่ง เออโดนหัว โดนหัวเน้นๆก่อน หนึ่งนะเดี๋ยวรอดูอะไรมันมีเหตุการณ์เน้นๆอยู่
First blood.
ไม่ใช่อีดิตี้อ่ะ
Double kill.
พื้น คือชีพ เราก็ต้องตามไปครับ ชีพต่อไปกันเลย อันนี้เราแพ้นะ เออหนึ่งสองสาม ไป เดี๋ยวแป๊บนึง
First blood.
มาได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวปุ๊บ อ่ะ
First blood.
ปุ๊บ อีกหนึ่งตัว ไป หนึ่ง หนึ่ง สามตาย อ่ามา อืม อือหือโดนหนึ่ง โดนอีกสอง
Triple kill.
เราก็หนึ่ง และอีก โย่ไป เลขหนึ่ง มันเล็งไปแล้วนะครับ
Double kill.
ไปถัดไปกันเลย อันสุดท้ายอันสุดท้าย เพิ่งไปเล่นมาเมื่อกี้ ให้เราห้าวิแต่กดรัวๆเลยเอ้า เอ้า คือเดี๋ยว อะ และ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคได้ละ โดนหนึ่ง โดนหนึ่ง โดนหัวด้วย เทสเทสเทสอ้อมหลัง เจ็บเวฟหนึ่ง ดีนะที่คารีออนกับหมอคงมา เพื่อนเราหนึ่ง
First blood. Double kill. Triple kill.
เทสเทสเทส สามคนเลย เลี้ยงอยู่ โดนไปโดนไปหนึ่ง
First blood.
ไหน เหลือสองคนด้วย โดนหนึ่ง โดนหนึ่ง
Double kill.
หรือว่าเราได้ตัวเดียวอันอันนั้นเพื่อนร้านเราไป น่าจะใช่ ชุบ สวย เจ็บหนึ่งนะล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งแล้ว เดินไปอีกหนึ่ง เดินไปอีกหนึ่ง
First blood.
ล้มไปหนึ่ง โอเคจบบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยบาย